สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่ในช่วงเช้านะคะ พอดีว่าไม่ได้อ่านข่าวนะคะ แล้วก็บังเอิญไปเห็นข่าวอันนี้ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยรายงานไปถึงความสัมพันธ์ของจีนกับไต้หวันใช่ไหมคะว่ามีการหึ่มห้ำกัน ทีนี้เนี่ย อพอย้อนกลับไปดูข่าวเนี่ยก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นมันก็มีความคืบหน้าในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี่เองนะคะ พอเข้าศักราชใหม่เนี่ยก็เริ่มเลยที่จะ ประกาศศักดา ก็เลยอยากจะรวบรวมข่าวสารที่อยู่ในช่วงนี้เผื่อใครจะตกข่าวเหมือนมี่นะคะ ก็มารับฟังไปพร้อมๆกัน ก็เมื่อช่วง สักประมาณสองอาทิตย์ หรือว่าสักประมาณสิบกว่าวันเนี่ย ทางสื่อของไทยเนี่ยก็ได้มีการ รายงานข่าวนะคะว่าจีนเนี่ยกร้าวพร้อมที่จะตอบโต้หลังจากสหรัฐนะคะได้ขายอาวุธให้กับไต้หวันครั้งล่าสุดเลย โดยจีนเนี่ยให้คำมั่นว่าจะใช้มาตรการตอบโต้ต่อบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการขายอาวุธให้กับไต้หวัน หลังจากที่สหรัฐนะคะได้อนุมัติข้อตกลง มูลค่า สามร้อย ล้านดอลลาร์เพื่อให้ไต้หวันนั้นเสริมในการป้องกันเกาะของตัวเอง โดยสื่อได้รายงานเมื่อวันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกล่าวว่ารัฐบาลปักกิ่งประกาศกร้าวจะใช้มาตรการตอบโต้ต่อบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการขายอาวุธให้กับไต้หวัน หลังจากที่ทางรัฐบาลวอชิงตันได้อนุมัติข้อตกลงมูลค่า สามร้อย ล้านดอลลาร์เพื่อให้รัฐบาลไทเปนั้นได้ใช้เสริมสร้างการป้องกันเกาะไต้หวันจากจีนแผ่นดินใหญ่ โดยที่ว่าจีนเนี่ยมองว่าไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนของตน และให้คำมั่นว่าจะยึดไต้หวันในสักวันหนึ่ง ขณะที่รัฐสภาสหรัฐได้ไฟเขียวให้มีการจัดหาอาวุธครบพร้อมให้กับทางรัฐบาลประชาธิปไตยของไทเป เพื่อใช้ในการป้องกันประเทศ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐได้อนุมัติแพ็กเกจ อาวุธที่ทั้งสองฝ่ายได้หารือร่วมกัน และคาดว่าจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบสั่งการและควบคุมการรบร่วมของทางไทเป รัฐบาลปักกิ่งตอบโต้ความเคลื่อนไหวดังกล่าวทันทีพร้อมกับยืนยันว่าจะใช้มาตรการที่เด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดน เราจะใช้มาตรการตอบโต้กับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการขายอาวุธให้กับไต้หวัน หวัง เหวินปิน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวในงานแถลงข่าวประจำวัน สหรัฐควรหยุดพฤติการอันตรายด้วยการติดอาวุธให้กับไต้หวัน หยุดสร้างความตึงเครียดในช่องแคบไต้หวัน และหยุดสนับสนุนกองกำลังแบ่งแยกดินแดนของไต้หวัน ในการแสวงหาอิสรภาพด้วยกำลัง เพราะท้ายที่สุดจีนจะรวมชาติได้สำเร็จอย่างแน่นอน หวังเหวินปินกล่าวเสริม รัฐบาลปักกิ่งเพิ่มแรงกดดันต่อเกาะไต้หวันนับตั้งแต่ประธานาธิบดีไฉอิงเหวินได้ขึ้นครองอำนาจในรัฐบาลไทเป เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยจุดยืนที่ไม่ยอมรับต่ออำนาจของจีน กองทัพจีนได้ส่งเครื่องบินรบและเรือเข้าใกล้เกาะไต้หวันนี่เป็นประจำ ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้กระทรวงกลาโหมของไต้หวันรายงานว่าพบเห็นบอลลูนสอดแนมจากแผ่นดินใหญ่ละเมิดเข้าไปในน่านน้ำของไต้หวันหลายครั้งหลายหน ทั้งรัฐบาลวอชิงตันและไทเปต่างออกโรงเตือนปักกิ่งว่าอย่าพยายามใช้อิทธิพลทั้งทางตรงและทางอ้อมในการเลือกตั้งประธานาธิบดีของไต้หวันในเดือนหน้า ต่อมามาดูข่าวในวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา ผู้นำไต้หวันได้โต้หลังจากที่สีจิ้นผิงได้พูดถึงการรวมชาติ วันที่หนึ่งมกราคม ประธานาธิบดีไฉอิงเหวินของไต้หวันได้ชี้ว่าความสัมพันธ์ของประเทศจีนนั้นต้องเป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนและสันติภาพต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความมีเกียรติ หลังจากที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของประเทศจีนได้กล่าวว่าการรวมชาติกับไต้หวันนั้นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ประธานาธิบดีไฉอิงเหวินได้ตอบข้อถามเรื่องของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวสุนทรพจน์ในวันส่งท้ายปีเก่าที่มีน้ำเสียงอันแข็งกร้าวกว่าปีก่อนหน้านี้ที่มีการกล่าวเพียงแค่ว่าจีนและไต้หวันเป็นคนในครอบครัวเดียวกันว่า ประชาธิปไตยคือหลักการสำคัญที่สุด ว่าไต้หวันนั้นจะดำเนินการเรื่องของความสัมพันธ์กับจีนอย่างไร เป็นการตัดสินใจโดยคำนึงถึงเจตนารมณ์ร่วมกันของประชาชนชาวไต้หวัน เพราะไต้หวันเป็นประเทศประชาธิปไตย จีนจึงควรเคารพผลของการเลือกตั้งประธานาธิบดี และสมาชิกสภาของไต้หวันที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม มกราคมนี้ และทั้งสองฝ่ายก็มีหน้าที่รับผิดชอบในการคงไว้ซึ่งสันติภาพและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวันด้วย ประธานาธิบดีไฉอิงเหวินในวัย หกสิบเจ็ด ปี ซึ่งไม่สามารถลงเลือกตั้งเนื่องจากดำรงตำแหน่งมาแล้วถึงสองสมัยติดต่อกัน นับตั้งแต่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กล่าวด้วยว่า ทุกบ้านล็อกกุญแจไม่ใช่เพื่อยั่วยุเพื่อนบ้าน แต่เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ซึ่งเป็นหลักการเดียวกันกับประเทศชาติ ประชาชนชาวไต้หวันต้องการสันติภาพ และเป็นสันติภาพที่ได้รับการให้เกียรติ นางไฉจะลงจากตำแหน่งเมื่อประธานาธิบดีคนใหม่ได้สาบานตนรับตำแหน่งในเดือนพฤษภาคม ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือ ดี พี พี ที่เป็นพรรคเดียวกันกับเธอ และผู้สมัครจากพรรคก๊กมินตั๋งที่เป็นฝ่ายค้านได้ประกาศเอาไว้ว่า ชาวไต้หวันเท่านั้นที่จะสามารถตัดสินอนาคตของตนเอง ต่อมาเป็นข่าวเศร้า ได้เกิดเหตุไฟไหม้เครื่องบินที่สนามบินในกรุงโตเกียวของวันที่สองมกราคม ในช่วงเย็นนะคะ มีข่าวออกมาบอกว่าเสียชีวิต ห้า ราย เครื่องบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์นะคะ ได้เกิดไฟลุกไหม้บนรันเวย์ของสนามบินฮาเนดะในกรุงโตเกียวเมื่อวันอังคาร หลังจากเฉี่ยวชนกับเครื่องบินของหน่วยยามฝั่ง โดยทางสื่อได้รายงานว่าเมื่อวันอังคารที่สองมกราคม โดยกล่าวว่าเกิดอุบัติเหตุบนรันเวย์ของสนามบินฮาเนดะในกรุงโตเกียว จนทำให้เครื่องบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เกิดไฟไหม้อย่างรุนแรง แต่ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด จากสถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค ได้แพร่ภาพให้เห็นเครื่องบินลำหนึ่ง เคลื่อนตัวไปตามรันเวย์ก่อนที่เปลวไฟสีส้มจะปะทุขึ้นแล้วกลายเป็นระเบิดขนาดใหญ่บริเวณด้านล่างและด้านหลังของเครื่องบิน ผู้โดยสารทั้งหมด สามร้อยหกสิบเจ็ด คนและลูกเรือ สิบสอง คนบนเครื่องบินลำดังกล่าว ได้รับการอพยพออกจากที่เกิดเหตุอย่างปลอดภัย รายงานได้ระบุเพิ่มเติมว่าสาเหตุเกิดจากเครื่องบินของสายการบิน Japan Airlines ได้เฉี่ยวชนกับเครื่องบินของหน่วยยามฝั่งบนรันเวย์ดังกล่าว จนเป็นที่มาทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ และระเบิดอย่างรุนแรงกับเครื่องบินของ Japan Airlines เครื่องบินยามฝั่งก็เกิดไฟไหม้เช่นเดียวกัน และมีรายงานข่าวว่าลูกเรือหนึ่งในหกคนปลอดภัยแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดของอีกห้าคนที่เหลือ ทั้งนี้เครื่องบินยามฝั่งได้มีกำหนดออกเดินทาง เพื่อช่วยปฏิบัติการกู้ภัยหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในภาคกลางของญี่ปุ่น เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา รายงานยังระบุอีกด้วยว่าเครื่องบินลำนี้เพิ่งจะมาถึง จากต้นทางสนามบินซัปโปโรของเกาะฮอกไกโดทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่ยามฝั่งของสนามบินฮาเนดะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสนามบินที่พลุกพล่านที่สุดในโลก กล่าวว่าพวกเขากำลังตรวจสอบถึงรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ซึ่งยังไม่ทราบชัดเจนว่ามีการเฉี่ยวชนกันจริงหรือไม่ แต่แน่นอนว่าเครื่องบินของหน่วยยามฝั่งนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน ขณะที่ Japan Airlines ได้ให้ข้อมูลว่า เครื่องบินโดยสารลำดังกล่าวได้เฉี่ยวชนกับเครื่องบินอีกลำหนึ่งบนรันเวย์หลังจากที่ลงจอดแล้ว ภาพข่าวทางโทรทัศน์ยังเปิดเผยให้เห็นถึงเปลวไฟที่พุ่งออกมาจากหน้าต่างเครื่องบิน ขณะที่หน่วยกู้ภัย พร้อมรถดับเพลิงมากกว่า เจ็ดสิบ คัน เร่งระงับเหตุ นอกจากนี้ยังมีเศษซากชิ้นส่วนไหม้เกรียมตกเกลื่อนอยู่บนรันเวย์ ซึ่งล่าสุดสนามบินฮาเนดะได้ระงับการจราจรทางการบินชั่วคราวแล้ว ต่อมาเป็นข่าวล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่สองมกราคมก็คือเมื่อวานนี้ตอนช่วงประมาณสี่ทุ่ม มีการรายงานข่าวว่าเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีความคืบหน้าว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วกว่าครึ่งร้อย เจ้าหน้าที่กู้ภัยญี่ปุ่นได้ต่อสู้กับเวลาเพื่อจะค้นหาผู้รอดชีวิตจากแผ่นดินไหวในวันปีใหม่ ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้าสิบ ราย และก่อให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง สื่อรายงานว่าในวันอังคารที่ สอง มกราคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กล่าวว่า จากเหตุแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงในจังหวัดอิชิกาวะ ทางตอนกลางของเกาะฮอนชู ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา มีรายงานยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วกว่าครึ่งร้อยราย รวมทั้งการเกิดคลื่นสึนามิสูงกว่าเกินหนึ่งเมตร บ้านเรือนเสียหายทางหลวงถูกดินถล่มและเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นระบุถึงยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ราย แต่คาดว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากหน่วยกู้ภัยกำลังค้นหาใต้ซากความเสียหายของอาคารบ้านเรือนที่พังถล่มอย่างต่อเนื่อง สื่อท้องถิ่นรายงานว่าถนนหลายสายได้ถูกตัดขาดจากดินถล่มหรือว่ารอยแตกร้าว ขณะเดียวกันก็มีเรือหลายลำล่มในท่าเรือซูซู บ้านเรือนกว่า หนึ่งพัน หลังได้ถูกทำลายโดยสิ้นเชิง และประชาชนราว สี่พัน ถึง ห้าพัน คนไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านพักของตัวเองได้ ในแค่ช่วงเวลาข้ามคืนมีรายงานผู้คนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คนติดอยู่บนรถไฟหัวกระสุนชินคันเซ็นที่ถูกระงับการเดินรถ และยังมีอีกราว หนึ่งพัน คนติดอยู่บนรถไฟด่วนท้องถิ่นเป็นระยะเวลาเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากถูกระงับการให้บริการกระทันหันเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีผู้คนอีกประมาณ ห้าร้อย คนติดอยู่ในสนามบินที่เสียหายของคาบสมุทรโนโตะ โดยถนนทางเข้าได้ถูกปิดกั้น และรันเวย์เต็มไปด้วยรอยแตกร้าว จากภาพข่าวทางอากาศเผยให้เห็นระดับความรุนแรงของไฟไหม้ที่มีการลุกลามไปทั่วบริเวณตลาดเก่าวาจิมะ และความเสียหายจากแผ่นดินไหวทำให้ปฏิบัติการการดับไฟเป็นไปด้วยความล่าช้า ซึ่งรายงานได้ระบุว่าไฟไหม้ครั้งนี้ได้กลืนกินสิ่งปลูกสร้างมากถึง สองร้อย หลังคา เกือบ สามหมื่นสามพัน ครัวเรือนไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปาใช้ในภูมิภาคนี้ทันที ท่ามกลางอุณหภูมิแตะจุดเยือกแข็งในช่วงเวลาข้ามคืน เมื่อวันจันทร์คลื่นสูงอย่างน้อย หนึ่งจุดสอง เมตร ได้ซัดเข้าชายฝั่งและท่าเรือในเมืองวาจิมะ รวมทั้งรายงานถึงสึนามิขนาดเล็กๆ บริเวณเกาะทางตอนเหนือของฮอกไกโด ต่อมาในวันอังคารทางการของญี่ปุ่นได้ประกาศยกเลิกคำเตือนสึนามิทั้งหมด รัฐบาลญี่ปุ่นได้กล่าวว่าหน่วยงานกำลังประเมินถึงขอบเขตของความเสียหายที่เกิดขึ้น รวมทั้งจำนวนที่ผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ ซึ่งสามารถรับรู้ได้ถึงกรุงโตเกียวที่อยู่ห่างออกไปไกล สามร้อย กิโลเมตร ล่าสุดงานอวยพรในวันปีใหม่ของจักรพรรดินารุฮิโตะได้ถูกยกเลิกเพื่อความปลอดภัยอีกด้วย ทั้งหมดนี้เป็นข่าวสั้นล่าสุดนะคะที่มี่คิดว่าน่าสนใจก็เลยนำมาฝากให้ทุกคนได้รับฟังกัน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสั้นของมี่นะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ